สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อครูประภัสสรคงนิสัยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เราได้เรียนกันเรื่องการเชื่อมประพจน์ไปแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการสร้างตารางค่าความจริงกันค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะว่าค่าความจริงคืออะไร ในการที่นักเรียนเขียนประโยคโดยมีตัว P ตัว Q แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องหาให้ได้ว่าประโยคที่เชื่อมกันมีค่าความจริงเป็นจริงหรือว่าเป็นเท็จ เดี๋ยวนักเรียนมาลองดูการสร้างตารางค่าความจริงนะคะ แล้วนักเรียนจะเห็นภาพว่าเราสร้างค่าความจริงสร้างตารางค่าความจริงไป เพราะว่าเราจะนำไปใช้อย่างไรต่อได้บ้างค่ะ อันดับแรกก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนกันนะคะ ครูอยากให้นักเรียนทราบว่าการสร้างตารางค่าความจริง ให้นักเรียนทราบไว้ก่อนว่าคือสูตร สอง ยกกำลังด้วย n ฟังใหม่นะคะ การสร้างตารางค่าความจริง คือการนำสูตร สอง ยกกำลัง n มาใช้ เมื่อ n คือจำนวนประพจน์ ถามว่า n คือจำนวนประพจน์คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า n คือจำนวนประพจน์คืออะไรจากสูตรนี้ค่ะ นักเรียนดูบนหน้าจอได้เลยนะคะ จงสร้างตารางค่าความจริงของอะไรคะ P และนิเสธ P ทุกคนอาจจะยังสงสัยอยู่ว่าคืออะไรทั้งหมดบนหน้าจอคืออะไรนะคะ นักเรียนลองดูตัวหนังสือสีแดงนะคะ ที่เขียนว่า สอง ยกกำลัง n แล้วครูเขียนว่า สอง ยกกำลัง หนึ่ง เท่ากับ สองคูณหนึ่ง เท่ากับ สอง แบบนี้เลยนะคะ สอง ยกกำลัง หนึ่ง มาจากอะไร นักเรียนลงลงมาดูโจทย์กันค่ะ P และนิเสธ P ในโจทย์ข้อนี้มีตัวอักษรภาษาอังกฤษกี่ตัวคะ หนึ่ง หรือ สอง ตัวคะนักเรียน บางคนอาจารย์คิดว่าน่าจะตอบ หนึ่ง บางคนครูคิดว่าน่าจะตอบ สอง ใช่ไหมคะ เราจะถือว่าตัว P มีเพียงตัวเดียวเท่านั้น ต่อให้ตัว P ตัวอื่นมีนิเสธอยู่ด้านหน้า เราก็จะนับตัว P เป็นแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไม สอง ถึงยกกำลัง หนึ่ง เพราะ n คือจำนวนประพจน์ ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สอง ยกกำลัง หนึ่ง เมื่อ n คือจำนวนประพจน์ เพราะฉะนั้นจาก n เลยกลายเป็นเลขหนึ่ง การยกกำลังคือการเอาตัวเองคูณตัวเองนะคะ ซึ่ง สอง ยกกำลัง หนึ่ง ก็คือ สอง คูณ หนึ่ง ไม่ได้คูณ สอง นะคะ เพราะยกกำลังแค่ หนึ่ง ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง ค่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูตัวเวลาการสร้างตาราง เราจะไล่อักษรภาษาอังกฤษทีละหนึ่งตัวค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวอะไรคะ โจทย์ของเรา ตัว P อ่า ตัว P มาก่อนตัวแรก ตัวที่สอง เรายังไม่เอาตัวเชื่อมนะคะนักเรียน เราเว้นตัวและไว้ก่อน ตัวที่สอง ตัวอะไรคะนักเรียน นิเสธ P ถูกต้องไหมคะอ่าต่อไปเมื่ออักษรภาษาอังกฤษครบแล้ว เมื่ออักษรภาษาอังกฤษครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำตัวเชื่อมเข้ามาได้เลย ก็จะกลายเป็น P และนิเสธ P ค่ะ ทีนี้ด้านบน สอง ยกกำลังหนึ่งคืออะไรนะคะสองยกกำลังหนึ่งคืออะไร สองยกกำลังหนึ่งคืออะไรก็คือว่าได้คำตอบเป็นสองแปลว่าเราจะสร้างทั้งหมดสองบรรทัดค่ะสองยกกำลังหนึ่งได้สองเราจะสร้างทั้งหมดสองบรรทัด ซึ่งในสองบรรทัดนี้ต้องมีค่าเป็นจริงและเป็นเท็จทั้งคู่ ฟังใหม่นะคะ เราสร้างตารางกี่บรรทัดคะสองบรรทัด ในสองบรรทัดนี้ต้องมีจริงกับเท็จปรากฏทั้งคู่ เพราะฉะนั้นจึงปรากฏตารางแบบนี้เลยค่ะ นักเรียนดูนะคะอ่าจริงหนึ่งบรรทัด เท็จหนึ่งบรรทัด เพราะต้องมีทั้งจริงและเท็จค่ะ ทีนี้ช่องถัดไป นิเสธ P เมื่อคลิปก่อนหน้า ครูบอกว่าอะไรคะ ถ้ามีนิเสธจะต้องเป็นตรงกันข้ามตรงกันข้าม ถามว่าตรงกันข้าม ตรงข้ามกับอะไร ตรงข้ามกับ P ช่องแรก บรรทัดที่หนึ่งค่ะ เป็นจริง พอมาอยู่ในช่องนิเสธ P จะกลายเป็นเท็จทันที บรรทัดที่สองบอกว่าเป็นจริงเอ่อบรรทัดที่สองขอโทษค่ะ เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นช่องถัดมาจะกลายเป็นอะไรคะ เป็นอะไรลูก เป็นจริง เห็นไหมคะ สองช่องจะสลับกันเลย เพราะเป็น P แล้วก็นิเสธ P มาดูคำตอบค่ะ มาดูคำตอบนะคะ เมื่อตัวเชื่อมและนะคะ และเมื่อตัวเชื่อมและมาเจอกัน ไม่ว่าตัว P กับนิเสธ P สองตัวจะเป็นอะไรก็ตาม นักเรียนดูบรรทัดที่หนึ่งนะลูก จริงกับเท็จ จริงจะแทนด้วยตัว T เท็จจะแทนด้วยตัว F นะคะ จริงและเท็จมาเจอกันบรรทัดที่หนึ่งจึงตอบว่าเท็จ เดี๋ยวเราจะมีคำตอบในสไลด์ถัดไปว่าทำไมถึงตอบแบบนี้ อันนี้ครูให้ดูเบื้องต้นก่อนนะคะ เท็จมาเจอจริงก็กลายเป็นเท็จ เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นเท็จทั้งคู่ล่ะคะครู อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปถัดไป สไลด์ถัดไปกันนะคะ อ่า มาดู อันนี้เป็นสองประพจน์แล้ว สองประพจน์ดูจากอะไร โจทย์บอกว่าจงสร้างตารางค่าความจริงของ P และ Q P และ Q มีอักษรภาษาอังกฤษกี่ตัวคะ สองตัว ตัวแรกคือตัว P ตัวที่สองคือตัว Q ใช่ไหมคะ อ่า มีสองประพจน์จึงไม่แปลกเลยที่สองยกกำลัง n จะกลายเป็นสองยกกำลังสอง จำไว้นะคะ สองยกกำลังสองคือการเอาตัวเองคูณกันสองรอบ การเอาตัวเองคูณกันสองรอบคืออะไรคะ สองคูณสองเท่ากับสี่ เอ ก่อนหน้านี้สองยกกำลังหนึ่งได้สองก็สร้างสองบรรทัด เพราะฉะนั้นข้อนี้สองยกกำลังสองกี่บรรทัดคะ สี่บรรทัดค่ะ เดี๋ยวครูจะทำให้เป็นเรื่องง่ายให้ดูนะคะ การเขียนครูบอกแล้วว่าให้เริ่มที่ตัวอักษรภาษาอังกฤษทีละหนึ่งตัว ตัวแรกของโจทย์นี้คืออะไรคะ ตัว P ตัวที่สองคือตัวอะไรคะ ตัวเชื่อมยังไม่เอามานะนักเรียนยังไม่เอามานะลูก ตัวที่สองคือตัว Q หมดหรือยังคะ ในโจทย์เราหมดแล้ว เรามีแค่ P กับ Q เพราะฉะนั้นช่องสุดท้ายก็จะเป็น P และ Q เก่งมาก เดี๋ยวถัดไปนักเรียนจะเริ่มได้มากกว่านี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาลองดูกัน P และ Q เราจะสร้างตารางค่าความจริงได้อย่างไร เมื่อกี้ยังค้างอยู่กับตารางก่อนหน้าว่าทำไมตอบเป็นเท็จนะคะ ตารางนี้จะให้คำตอบนักเรียนได้เอง P ตัวแรกครูบอกว่าสร้างกี่บรรทัดลูกจำได้ไหม สี่บรรทัด เพราะว่าสองกำลังสองมีค่าเท่ากับสี่ ให้นักเรียนสร้างสี่บรรทัดเรียงลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ในสี่บรรทัดนี้นักเรียนลองมองนะลูกนะ สี่บรรทัดนี้ต้องมีจริงกับเท็จเท่าๆกัน จากสี่ต้องมีทั้งจริงและเท็จเราจะแบ่งยังไงคะให้เท่ากัน ก็กลายเป็นจริงเท่าไหร่ลูก จริงสองใช่ไหมคะ แล้วก็อะไรลูก เท็จอีกสองแบบนี้ก็จะได้สี่บรรทัดแล้ว ง่ายไหมคะ หลักการแบ่งช่องแรกคือแบ่งให้เท่าๆกัน พอช่องที่สองค่ะ เราจะมองเป็นคู่บรรทัดไปเป็นคู่สองบรรทัดบนกับสองบรรทัดล่าง เพราะสองบรรทัดบนเป็นจริงทั้งคู่สองบรรทัดล่างเป็นเท็จทั้งคู่สองบรรทัดบนนะคะ เป็นจริงสองตัว ตัวที่เกาะด้านหลังต้องเกาะทั้งจริงและเท็จอ่าครูใช้ภาษาแบบธรรมดาเลยว่าต้องเกาะทั้งจริงและเท็จ เพราะฉะนั้นสองบรรทัดแรกที่มีตัว T ทั้งคู่สองบรรทัดบนนะคะ จะต้องมีทั้งจริงและเท็จอ่าแบบนี้นะคะ จริงเท็จนะคะอ่าอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอ่ามาดูกันปึ๊บนี่จริงสองเท็จสองแล้วก็เป็นอะไรคะ ตัวแรกเป็นจริง ตัวที่สองเป็นเท็จนี่คะจะเกาะกันแบบนี้คือจริงและเอ่อจริงและจริง จริงและเท็จ พอลงมาสองบรรทัดล่างเป็นเท็จใช่ไหมคะ เท็จก็จะจับกับจริงตัวหนึ่ง แล้วก็เท็จก็จะจับกับเท็จง่ายๆ นักเรียนลองท่องตามครูนะคะ จริงจริงจริงเท็จ เท็จจริง เท็จเท็จ เป็นไงคะ ได้ไหมคะอ่ามาดูผลลัพธ์ นักเรียนครูให้นักเรียนมองแบบนี้ค่ะ ว่าช่องซ้ายมือสุดนะคะ ช่อง P ซ้ายมือสุด ถัดมาช่อง Q เปรียบเสมือนแม่เหล็กคนละขั้วสองตัวนี้มาเจอกันจะดูดกันหรือผลักกัน มีเพียงสองคำตอบก็คือมีตอบแค่จริงกับเท็จ นักเรียนดูเลยนะลูก ดูแบบง่ายๆเลย เครื่องหมายและเป็นเครื่องหมายที่อาจารย์ครูจะสอนทุกคนว่าหน้าคว่ำเหมือนคนที่ไม่ชอบยิ้มใช่ไหมคะ เราก็จะทำปากคว่ำแบบนี้ เพราะฉะนั้นเป็นเครื่องหมายที่ค่อนข้างโหดุมากเลย ดุยังไง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คู่ของเขามีเท็จหนึ่งตัว จะตอบทันทีว่าเป็นเท็จ ไม่ว่าจะเป็นช่องซ้ายหรือช่องขวา นั่นหมายถึงช่อง P หรือช่อง Q นะคะ จับกันฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีเท็จตัวหนึ่งตอบเลยว่าเป็นเท็จ นักเรียนดูลูกบรรทัดไหนจะตอบว่าเป็นเท็จ บรรทัดที่สองคือจริงและเท็จเป็นเท็จ ช่องสามคือผลลัพธ์ สองช่องแรกคือเหมือนเราใส่เข้าไปว่าพอไปเจอกันจะดูดหรือจะผลัก ช่องที่สามคือผลลัพธ์เป็นเท็จ ต่อไปมีตัวอะไรบ้าง เท็จและจริงเป็นเท็จ เท็จและเท็จเป็นอะไรคะ เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นตัวเชื่อมและจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อไม่มีค่าความจริงใดที่เป็นเท็จเลยนะคะ อ่า ดูนะคะ ก็จะเป็นจริงและจริงเป็น เป็นจริงแบบนี้ค่ะ จำง่ายไหมคะ ไม่ชอบอะไรที่เป็นเท็จเลย ถ้ามีเท็จหนึ่งตัวตอบไปเลยว่าเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเป็นจริงมีกรณีเดียวคือจริงและจริงเป็นจริงค่ะ หนึ่ง หนึ่งตัวเชื่อมผ่านไปแล้วค่ะ มาดูตัวเชื่อมที่สองกันค่ะ ตัวเชื่อมที่สองเป็นตัวอะไรคะ P หรือ Q P หรือ Q นะคะ วิธีการสร้างตารางเหมือนเหมือนเดิมเลย ตัวเชื่อมคือหรือประพจน์มีกี่ตัวคะ สองตัวคือตัว P ตัวที่หนึ่ง ตัว Q ตัวที่สอง เพราะฉะนั้นจะยังคงเป็นสองยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับตัวเองคูณกันสองรอบ ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองคืออะไร ตัวเองคือตัวใหญ่ที่อยู่ข้างล่างคือเลขสองยกกำลัง n สองยกกำลังสองคือตัวล่างก็คือตัวใหญ่ตัวเลขสองคูณกันสองรอบ มีค่าเท่ากับสี่ มีค่าเท่ากับสี่แปลว่าสร้างกี่บรรทัดลูก สี่บรรทัดเหมือนเดิม เอ๊ะ จะเหมือน จะเหมือนก่อนหน้านี้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนเดิม การเริ่มสร้างใส่ทีละตัว P Q แล้วก็เป็นอะไรคะ P หรือ Q ถูกต้องไหมลูก เพราะนั้นสร้างสี่บรรทัดช่องแรก ครูบอกว่าให้มีจริงกับเท็จอย่างละเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นจะมีจริงเท่าไหร่ลูก จริงสอง เท็จเท่าไหร่คะ เท็จสอง เหมือนเดิมเลยไหม จริงๆนักเรียนครูบอกก่อนเลยว่า เราจะต้องทำเหมือนเดิมแน่นอน เพราะว่าข้อเมื่อสักครู่นี้กับข้อนี้ P กับ Q มีเหมือนเดิมนะคะอ่ะมาดู Q ต่อค่ะ ดูสองบรรทัดบน เมื่อกี้ครูบอกไปว่าอะไร ดูสองบรรทัดบนใช่ไหมสองบรรทัดบนเป็นจริงสองตัวก็ต้องมีเท็จกับจริงไปเกาะอย่างละหนึ่ง แต่เราจะไล่มาเป็นอะไรก่อนคะ จริง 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 เท็จ เท็จ จริง แล้วก็เท็จ เท็จ เก่งมากค่ะ นักเรียนเริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไร เราสามารถกดเลื่อนย้อนกลับไปนิดนึง แล้วลองฟังใหม่ได้อีกทีนึงนะคะ ต่อไปค่ะ ผลสรุปของในช่องที่สาม ในช่องที่สามเป็นอ่านว่า P หรือ Q เครื่องหมายหรือเป็นยังไงคะเหมือนดอกไม้บานไหมลูกอ่าเหมือนที่เราชอบถ่ายรูปกันดอกไม้บานเป็นตัว V แบบนี้ ตัว V แบบนี้ครูถือว่าจะเป็นหน้ายิ้ม ใช่ไหมคะหน้ายิ้มแบบนี้แปลว่าอะไรหน้ายิ้มแบบนี้แปลว่าใจดีใจดีใจดีกว่า ตัวเชื่อมก่อนหน้า ใจดียังไงเครื่องหมายหน้ายิ้มครูให้ท่องไว้เลยว่าการจับคู่กัน ถ้ามีจริงอยู่ในคู่ ต่อให้มีเท็จหนึ่งตัวก็ตามถ้ามีจริงอยู่ในการจับคู่จะถือว่าเป็นจริงได้เลยเออแปลกไหมนักเรียนเมื่อกี้มีเท็จหนึ่งตัวตอบเท็จเลยอันนี้ถ้ามีจริงหนึ่งตัวนักเรียนตอบได้เลยค่ะว่าผลลัพธ์เป็นจริงเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรเป็นจริงบ้างนะคะตัวแรกจริงหรือจริงตอบ เป็นจริง จริงหรือเท็จเป็นอะไรคะเป็นจริง เท็จหรือจริงเป็นอะไรลูก เป็นอะไรคะอ่ามีเท็จโผล่มาแล้วเป็นอะไรคะ ก็เป็นจริงเหมือนเดิมลูกเพราะตัวเชื่อมหรือจะเป็นจริง เสมอเมื่อมีการจับคู่กับจริงตัวใดตัวหนึ่ง สุดท้ายนะคะเท็จหรือเท็จถ้าไม่มีจริงเลยก็ตอบเท็จแล้วกันอ่าเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวครูย้อนให้ดูเป็นแบบนี้ ก็คือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จค่ะ นี่นะคะ อ่า นักเรียนพอจำได้ไหมว่าสุดท้ายแล้วยังไงลูกเราเรียนไปกี่ตัวเชื่อมคะ และหนึ่งแล้วก็หรือสองแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะวันนี้เราเรียนสองเรื่องนะคะคือ และกับหรืออ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปหลักการจำกันก่อนว่า ตัวเชื่อมและทำไมลูก ไม่ชอบเท็จเลย ถ้าเจอแค่หนึ่งตัวตอบเท็จเลยอย่างที่ครูบอกว่าอะไรถ้าจับคู่กันมีเท็จอยู่มุมใดมุมหนึ่งก็ตามตอบเลยว่าข้อนั้นเป็นเท็จ การที่เครื่องหมายและจะตอบเป็นจริงก็ต่อเมื่อไม่มีเท็จสักตัวนั่นแปลว่าต้องเป็นจริงและจริงต่อให้มีสามตัวก็ต้องเป็นจริงและจริงและจริงแบบนี้ถึงจะตอบว่าเป็นจริงได้ นะคะ ส่วนตัวเชื่อมหรือ เป็นยังไงคะลูกใจดีมากถ้าเกิดว่ามีจริงตัวหนึ่งอ่ะประกบคู่ ตอบได้เลยว่าเป็นจริงเครื่องหมายหรือจะโกรธก็ต่อเมื่ออะไรคะไม่มีค่าความจริงเลยก็จะตอบว่าเป็นเท็จ เป็นไงคะคลิปนี้นักเรียนพอจะ จำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวคลิปนี้เราจะสอนกันแค่สองตัวเชื่อมก่อนนะคะถ้านักเรียนไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูคลิปและก่อนหน้านี้ก็ยังมีคลิปมาสองคลิปนะคะนักเรียนสามารถกลับไปทบทวนความรู้ได้แล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะเราจะมาเรียนตัวเชื่อมอื่นๆหวังว่าวันนี้นักเรียนน่าจะได้รับความรู้ไปมากเลยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ